วันนี้นะครับ จะมาให้ดูนะครับ การล้างพระเครื่องนะครับ ด้วยน้ำมัน WD40 นะครับ อันนี้เป็นพระนะครับ พระครูบาอ้ายนะครับ อินทปัญโยนะครับ วัดสปุงน้อยรุ่นแรกนะครับ เป็นพระพื้นที่นะครับ ถ้าสายเหนือนะครับ สายลำพูนป่าซางจะรู้ดีนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นพระที่ห้อยตั้งแต่เล็กเลยนะครับ เรื่องราคานี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่า ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับ แต่พุทธคุณดีนะครับ ห้อยมาตั้งแต่เด็กนะครับ ทีนี้ก็เห็นไหมครับ บางคนเห็นสนิมแบบเนี้ย จะจัดการกับสนิมแบบนี้ยังไงนะครับ เมื่อกรอบก็แตก เดี๋ยวผมจะมาบิดเลยนะครับ บิดออกจากกรอบเลย ครับ เวลามันหุ้มไว้นานๆ หรือว่ากรอบนานๆ สนิมชอบขึ้นนะครับ เวลาเราใส่เป็นเหงื่อเป็นอะไรเงี้ย ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะใส่กรอบ เพิ่นใส่แบบเดิมๆนะครับ ไม่ได้ใส่สร้อยคงสร้อยทองอะไร ใส่ผ้าล่ม ปกตินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลอง แกะมาดู ครับ เพิ่มแสงโอเค เพิ่มแสงละ ตอนนี้ก็ จะบิดออกจากกรอบ นะครับ นะครับ พยายามจะบิดออกจากกรอบ ปั้ว เลยนะครับ แกะออกมาเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มีเห็นตรงนี้ไหมครับ มีน้ำ มีอะไรเข้า มีเหงื่อ มีอะไรนะเวลาอาบน้ำ บางทีก็ ใส่กลางวันก็ใส่พระ บางทีก็อาบน้ำไปเลย เนี่ย บางทีก็มีน้ำเข้า เพราะผมเลยเป็นคนที่ชอบห้อยพระตลอดเวลานะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ยกเว้นตอนนอน ตอนนอนก็ถอดไว้ นะครับ แต่กลางวันเนี่ยห้อยตลอด นะครับ ที่จริงองค์สวยๆนี่มีนะครับ แต่ว่า อันนี้เป็นองค์ที่ห้อยมาตั้งแต่เล็กนะครับ ก็เลยชื่นชอบนะครับ เห็นสนิมไหมเนี่ยครับ สนิมตัวนี้ เราจะใช้ WD40 นะ นี่เลยนะครับ ฉีดนะครับ ฉีดเข้าไปนะครับ นี่เลยนะครับ ฉีดเข้าไป นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ฉีด ฉีดไปเลยนะครับ ตอนนี้ฝนเป็นฝนเป็นลมตอนนี้ ลมก็จะเยอะหน่อย ครับ เดี๋ยวใส่หลอดก็หน่อย ใส่หลอดสักหน่อย ครับใส่หลอดสักหน่อยหนึ่ง จื๊บ นี่ครับ เดี๋ยวหาหลอดแป๊บนึงนะครับเพราะว่าไม่มีหลอด เวลาเราใส่มันสะท้อน ใส่หลอดก่อนนะครับ ตัวน้ำยา WC10 เนี่ยเป็นน้ำยาใช้ได้หลายอย่างนะครับ แต่นี่ผมจะมาใช้กับ พวกพระเครื่องนะครับที่เป็นโลหะต่างๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวซูมกันจื๊บ ซูม เราฉีดตรงๆเลยนะครับนี่ครับ แบบเนี้ย แบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย ตัวนี้ หลังจากที่เคยลองมาแล้วนะครับ ไม่ทำลายเหรียญนะครับ จากการแช่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงเนาะ ก็ไม่เห็นมีปัญหานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะลองแช่ค้างคืนดูในเหรียญ อื่นๆนะครับที่อาจจะเป็นเหรียญที่เขาไม่นิยมนะครับเดี๋ยวจะเอามาทดลองนะครับแต่เหรียญไหนนิยมเหรียญไหนราคาแพง ก็ยังไม่ลองแต่ว่าจะเอาลองฉีดทิ้งไว้ค้างคืนเลย เพื่อให้คนมาดูคลิปนะได้ดูว่าเมื่อฉีดค้างคืนแล้ว เขาจะกัดกร่อนผิวของพระไหมนะครับ แต่ตัวเนี้ยสนิมเขียวเนี่ยออกไวมากนะครับเห็นไหมครับ ไวมากนะครับถือว่า เนื้อเขาเหมือนเดิมนะครับเนื้อองค์พระเหมือนเดิม แต่สนิมเนี่ยไปไวมากนะครับเห็นไหมครับ นะครับเช็ดก็ออกละนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะแช่ทิ้งไว้นะครับเนี่ยทิ้งไว้ สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวฉีดน้ำยาให้ท่วมๆหน่อย ครับให้ท่วมๆจึ๊บนี่เลยนะครับ นี่ครับ นะครับ เดี๋ยว แช่ทิ้งไว้นะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าว่าครึ่งชั่วโมงยังออกไม่หมดก็ จะขยับเป็น1ชั่วโมงนะครับไปเรื่อยๆนะครับ คือผมพยายามจะไม่ค่อยเช็ดคราบนะครับ เพราะไม่อยากให้ผ้าเป็นรอยเยอะ อยากให้คงสภาพแต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะทำความสะอาดก็จะมี คัตเตอร์บัตนะครับคัตเตอร์บัต ค่อยๆแต้มหรือว่าเขี่ยๆตรงที่เขาเป็นสนิมนะครับ อ่ะผมทิ้งไว้นี่ก่อนนะครับ ทิ้งไว้นี่ก่อน นี่เลยนะครับ เอียงๆนิดนึงเพราะว่า เอียงนิดนึงเพราะว่า ถ้วยลึกนะครับ แต่เปลืองน้ำมัน นี่ครับปึ๊บ รอไว้ครึ่งชั่วโมงมาดูกัน หลังจากนะครับที่ผมได้ทำการแช่ไว้นะครับ นี่ครับแช่พระเหรียญไว้นะครับ ตอนนี้นะครับ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดีนะครับ พอดีช่วงระหว่างที่ผมรอจะทำคลิป ตอนต่อไปเนี่ยก็คือดูละประมาณสัก10 กว่านาทีเนี่ยสนิมเขาเริ่มหายนะครับ ก็เลยถ่ายทำต่อเลยนะครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจับขึ้นมาดูเลย นะครับ เห็นไหมครับ ผมซูมชัดๆนะครับ ซูมชัดๆ ตอนนี้โดยรวมสภาพพระก็ สมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์แบบ ส่วนขอบด้านข้างที่เป็นสนิมเขียวนี้ ออกไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างที่เป็นสนิมเขียวนี่ออกไปแล้วนะครับ ด้านข้างเป็นสนิมเขียวออกไปละ ถ้าใครอยากจะแช่นานกว่านี้นะครับหรือเป็นเซียนพระหรือก็ค่อยๆดูนะครับดูด้วยว่าพอแช่ปุ๊บเนี่ย ถ้ามันออกเริ่มใกล้หมดแล้วนะใกล้ให้พอนะครับ ก็ให้ใช้ นะครับคัตเติ้ลบัตก็ได้นะครับเช็ดขอบนะครับ เช็ดทำความสะอาดขอบตรงที่เป็น ตรงนี้เขาเป็นสนิมเนี่ยนะก็คือโอเคละแค่นี้ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เขาออกไปแล้วเขาก็จะไม่มีหลงเหลือสนิมอยู่นะครับ เหลือแค่รอยฝังลึกนะครับเห็นไหมครับ รอยฝังลึก จะแดงกว่าตรงนี้นิดนึงเพราะว่าตรงเนี้ย สนิมเขียวนะมันกินลึกนะครับเมื่อสนิมออกไปแล้วจะให้สีเหมือนปกติตรงเนี้ย มันก็ต้องใช้เวลานะ เวลาสักพักหนึ่งให้โดนลมโดนเหงื่อโดน อะไรก็ว่ากันไปนะครับสีเขาก็จะเริ่มเหมือนแต่ตรงเนี้ย เขาก็จะแดงนิดนึงเพราะว่าสนิมเขาหลุดไปแล้วนะครับ เนี่ยสนิมเขียวหลุดไปแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเจ้าตัวน้ำมัน WD40 เนี่ย ก็ถือว่าดีกว่าหลายๆตัวที่ผมเคยลองมานะครับตัวเนี้ย นะครับ ตรงผิวที่เขาไม่ได้มีสนิมอยู่เลยเนี่ย เป็นคราบความเก่าเนี่ยจะยังหลงเหลือความเก่าอยู่นะครับแต่ว่าตรงข้างที่เป็นสนิมเนี่ย ก็จะหายไปแล้วนะครับนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราซับไปนะครับ นี่เลยนะครับ WD40 นะครับ นี่เลยนะครับ WD40 นะครับ ผมซับนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครจะล้างแบบละเอียดอีกทีหนึ่งก็ ค่อยๆนะครับค่อยๆล้างค่อยๆแต่งไปนะ อันนี้ พอดีทำคลิปแบบรวดเร็วนะครับให้ดูว่าหลังจากแช่ไว้ประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ออกนะครับออก ประมาณ จะว่า 100% ก็ยังไม่ใช่ประมาณสัก90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่า สบายๆแล้วนะครับตัวนี้ เนี่ยเห็นไหมครับสนิมออกเกือบหมดแล้วนะครับ เนี่ย 90% เกือบ 100% เลยนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ย แต่เต็ม100ก็ยังนิดนึงเนาะนะครับก็ให้เหลือไว้มั่งนะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์สบายๆก็เหลือ หลงเหลือคราบที่ใครต่างๆเล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไปนะครับ นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ล้างคราบสนิมนะครับด้วย WD40 นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ